บางทีก็มันก็ลืมคำถาม ว่าสิตอบคำถามก็ดี <laughs> ซ้ำมันคิดออก ไอ้คำว่า ไอ้คำว่าศีลห้าตัวที่ห้าคือว่าสุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานานี่ เออเพิ่นว่า กินใบกระท่อมผิดบ่ <laughs> เออกินใบกระท่อมก็ผิด คำว่าสุรานี่บ่แม่นตั้งแต่เฮาสิแปลว่าเหล้าอย่างเดียว เมรยมัชฌะเมรัยแหม เครื่องกระทำใดๆนี่ เครื่องดื่มอันใดเครื่องเคี้ยวอันใดนี่ ที่ทำให้ สติสัมปชัญญะ ไม่เป็นปกติอันนั้นเอิ้นว่าผิด คือมันบ่เป็นปกติ เฮ็ดเฮ็ดให้สติ สัมปชัญญะบ่เป็นปกติ คำว่าสติคือความระลึกนึกได้สัมปชัญญะก็คืออันร่างกายนี่อาจสิเซไปเซมาหรือมีอาการมึนเมาของมันเองโดยบ่แม่นแต่หาว่าแต่กินเหล้า พวกไวน์ไวน์หยังก็แล้วแต่ก็บ่ต้องกิน กัญชาก็ผิด บ่ได้ว่าแต่สุราเด้ ไวน์หรืออิหยังที่เฮ็ดให้ บ่ให้ร่างกายปกติกับสติบ่ปกตินั่นน่ะอันใดอันหนึ่ง เรียกว่าผิดบ่เพิ่นว่าผิด ใบกระท่อมผิดบ่ผิดกัญชาผิดบ่ผิดไวน์ผิด เครื่องเครื่องดองของมึนเมาที่เฮ็ดให้ร่างกายบ่ปกติ คือคนเมาแล้วมันปกติอยู่บ่ก็เซไปเซมาอยู่ นั่นแหละก็เลยเอิ้นว่าผิด อยากอีกอันนึง บางคนก็ภาวนาไปถึงที่สุดว่า มันถึงความว่าง อ่าสิให้คิดจั่งใดก็คิดบ่ออกคิดบ่ออกนั่นว่า บ่จำเป็นต้องคิดดอกสตินั่นน่ะขอให้รู้อยู่ซื่อๆเออ บ่ต้องไปคิดอย่างอื่นอีกถ้ามันถึงความว่างแล้วก็ให้มันว่างอยู่จั่งซั้น เพียงแต่ว่า มันสิมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งผ่านเข้ามาเองดอกนา เออแต่ว่าในสิ่งที่ผ่านเข้ามาเฮาสิคิดพิจารณาไปในอนิจจังอนัตตาอยู่บ่หรือเฮาสิ สิคิดปรุงแต่งให้มันเป็นไปอย่างอื่นอีกบ่ แค่ว่ามีสติรู้อยู่ ว่างก็คือรู้อยู่ว่าว่าง บ่จำเป็นต้องไปคิดอิหยังอีก มันนั่งสิขึ้นมาเองดอกนาต่อไปนั่นน่ะ เอ่อคิดถ้ามันเกิดขึ้นมาผ่านขึ้นมา ในความว่างนั้น มันก็บ่ว่างแหละแต่ว่าเฮาสิเฮ็ดให้มันว่างด้วยปัญญาบ่ หรือเฮาตอนที่ว่าว่างว่างโดยอำนาจของสมาธิ ซื่อๆได้อันนั้นแต่ถ้าว่างโดยปัญญานี่ก็คือ มันบ่ปรุงแต่งในความอยากเป็นนะ และเอิ้นว่าว่างโดยปัญญา ตามธรรมดานั่นแหละ <coughs> คำว่าความคิดนี่มันเกิดขึ้นได้อยู่เสมอนั่นแหละ เออแต่ว่าในสิ่งที่เฮาคิดเฮาบ่คิดในในความอยากได้และอยากเป็นนั่นเอง คือสิ่งที่เฮาเห็น เฮาเห็นมันมันเฮาคิดถึงสิ่งที่ผ่านมามาแล้วปึ๊บนี่นะ มันแค่แค่ว่าแค่แค่ว่ารู้ว่ามันเป็นเช่นนั้นของมันเองแค่นั้นเอง แล้วจังว่า <coughs> ถ้าถึงความว่างแล้วสิเฮ็ดจั่งใดต่อสิบ่ต้องไปเฮ็ดจั่งใดต่อสตินั่นรู้อยู่ว่าว่าง หรือสติรู้อยู่ว่าบัดนี้ผู้ผู้มีนิมิตนั่นนี่นิมิตทั้งหลายแหล่นั่นน่ะเกิดขึ้นแล้วก็ดับเบิดนั่นแหละบ่ให้ไปถือเอามาเป็น เครื่องคิดดอกมาคิดมาสรุปให้เป็นจั่งซั้นให้เป็นแบบนี้เด้ แต่บ่ต้องไปคิดอิหยังมัน <coughs> ให้รู้ซื่อๆนี่รู้โดยบ่ต้องคิดได้บ่วะ <laughs> รู้โดยบ่ต้องคิดนั่นนะ อันนี้ก็คือตอบดูแล้วแหละเกี่ยวกับการเปรียบเทียบคือว่าเฮา เห็นก็สักแต่ว่านี่นะ อ่าคือเฮาขับรถแล่นไปตามถนนหนทาง ต้นไม้นั่นนี่เฮาก็เห็นเสาไฟสายไฟเฮาก็เห็น อ่า ตอนนั้นเฮาก็บ่ได้คิดหยังเลยแต่ว่าเฮาเห็นว่ามันเป็นสายไฟ บัดนี้เฮาคิดย้อนหลังไปปึ๊บ อ่ามันก็สักแต่ว่าเห็นซื่อๆนั่นแหละบ่ได้คิดไปว่าเป็นจั่งซั้นเป็นจั่งซี้เด้อคือจะต้องไปคิดให้มันเป็นแบบนั้นแบบนี้ มันก็รู้อยู่ของมันจั่งซั้นน่ะ สำหรับผู้ว่าว่างแล้วนี่คิดหยังก็คิดบ่ออกบ่ต้องไปคิด เออให้มันรู้ รู้รู้ว่าว่าง มันสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ผ่านเข้ามาในนิมิตก็สร้างก็ให้รู้ซื่อๆบ่ต้องไปปรุง เบิ่งซื่อๆนี่นะ <laughs> เห็นซื่อๆนี่นะ เออ บ่ต้องไปหาความหมายอิหยังมัน เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของบ่เที่ยงแท้แน่นอนนิมิตมันเห็นจริงแต่เรื่องมันบ่จริงดอกนะ อันนี้คือเปรียบเทียบอีกอย่างหนึ่ง เปรียบเทียบอีกอย่างหนึ่งโดยที่เฮาบ่เอาเข้ามาใส่ใจ ในความเป็น ในความให้มันเป็นนั่นเป็นนี่ ถึงความว่างแล้วให้รู้แต่อยู่ในความว่างนั่นเอง ระวังบาดมันบ่ว่างเด้ แล้วมันสิติดว่างอีกล่ะ <laughs> เออ ความว่างอันเกิดจากอำนาจสมาธิก็อย่างหนึ่ง ความว่างอันเกิดจากปัญญาก็อย่างหนึ่ง เนี่ยระวังเวลามันบ่ว่าง มันมันผุดตัวนั้นผุดตัวนี้ขึ้นมานี่เฮ็ดจั่งใดมันสิว่างว่างทั้งๆที่มีอยู่น่ะ คำว่าว่างในภาษา นิพพาน เออ บ่ได้แปลว่ามันบ่มีอยู่ในของทั้งหลายมีอยู่แต่ว่ามันบ่มีเข้ามาอยู่ในใจของเฮา มันบ่มันบ่มีในความที่เฮาอยากให้มันเป็นจั่งซั้นจั่งซี้บ่มีในความเป็น มันก็มีแต่ในความรู้ซื่อๆ อย่างน้อย มันมีในความ มันมีในความรู้ซื่อๆเด้มันบ่ได้มีในความเป็น เข้าใจบ่ล่ะ ครูแดง มันมีในความรู้ แต่ว่ามันบ่มีในความเป็น พากันขี่รถมาคุยกันอยู่บ่ เสาไฟก็เห็นอยู่บ่แม่นบ่ เห็นบ่ คิดกับมันบ่ล่ะ บ่ได้คิดเด้เนาะ เออ ก็นั่นแหละ มันมีอยู่ มันมีแต่ในความรู้ แต่ว่ามันบ่มีในความเป็น ถ้ามันมีในความเป็นสิเป็นจั่งซี้ โอ้ คืออุยุอะยะแท้วะ จักยามใดเขาสิมาเฮ็ดเนาะ นะ เข้าใจบ่ล่ะ <laughs> คือเป็นหม้องหั้นก็บ่งาม หม้องนี้ก็บ่ดี อู้ย จักเขาทำงานจั่งใด เนี่ย คือว่าไปเห็นสายไฟมันม้วนๆนี่ แล้วมันมีในความเป็น เจ้าของก็เลยเป็นไปนำมันมี แต่ว่าล่ะ <laughs> คิดย้อนหลัง คิดไปถึงสายไฟเสาไฟที่เฮาเห็นบัดนี้ มันก็ซื่อๆอยู่เด้ล่ะ แม่นบ่ เข้าใจว่าครูแดง นั่นแหละ คิดย้อนหลังไปมันเห็นมันก็เห็นอยู่ แต่ว่าถ้าบ่บอกให้คิด ไปเห็นตัวจำตัวนั้น ก็บ่คิดเด้ล่ะ แต่ว่าคิดไปแล้ว มันก็บ่เป็นหยังเด้ล่ะ มันก็เห็นอยู่แหม เนาะ เข้าใจแล้วบ่บาดนี้ เออ จั่งซั้นล่ะ ไสครูแอนอยู่ไส โอ้ พุ่นละ หาบังหมู่ เฮ้ย ผู้น้อยหลาย <laughs> บักฮุ่งหลอด <laughs> ให้มันมีในความรู้ แต่อย่าให้มันเป็นในสิ่งที่เห็น เข้าใจบ่ บ่ต้องให้มันเป็น คำว่าเป็นนี่เป็นไปได้ดังใจเฮาเนาะ เออ นั่นแหละเห็น เฮา เฮาเหลียวเบิ่งเดี๋ยวนี้ก็ได้นี่ นำเสาที่เฮาเห็นอยู่นี่ เฮาเห็นซื่อๆ เฮาบ่ได้คิดอิหยังกับมัน มันก็แล้วแล้วเด้ มันดับแล้วเด้ นั่นแหละ คำว่าดับ มีอยู่ <laughs> แต่ว่าบ่มีในเฮา ในนี่ ในนี่ ในความรู้สึกของเฮาบ่มีในมัน เนาะ แต่ว่าเห็นอยู่นั่นน่ะ เออ คำว่าว่างในภาษานี่นั่นน่ะ บ่แม่นแปลว่ามันบ่มีเด้ มันมีเบิดทุกอย่างนั่นแหละ ครบเบิดนั่นแหละ เออ ในตาหูจมูกลิ้น เฮาก็ไปสัมผัสสัมพันธ์แล้ว แต่ว่ามันบ่มีในใจ มันบ่มีในความรู้สึกอยากให้มันเป็น เออ เข้าใจบ่ล่ะ เออ นั่นแหละ ตาหูจมูกลิ้นกายมันได้เบิดนั่นแหละ ตาก็เห็นอยู่นี่น่ะ เนี่ย เบิ่งนี่เสา เสาแต่ละเสานี่ เฮาบ่ได้คิดกับมัน มันก็แล้วหั่นเด้ล่ะ หูได้ยินผู้นั้นผู้นี้จั่งซั้นจั่งซี้ มันก็แล้วเด้ล่ะ เนาะ ตาหูจมูกลิ้น ลิ้นหยังรสชาติอาหารนั่นแหละ รสชาติต่างๆจั่งซี้ ส่วนมากคนเฮาถ้า ถ้าเห็นผัดปลาดุกนี่ รสชาติมันสิน้ำลายปวกปากขึ้นเลยล่ะเนาะ นั่นแหละ มัน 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 แต่ว่าเห็นซื่อๆ โดยบ่ต้องมีอาการในความอยากตัวนั้นขึ้นในใจเฮาได้บ่นะ ตาหูจมูกลิ้นกายไปกระทบกระทั่งอันนั้นอันนี้นะ กระทบซื่อๆได้บ่ คือว่าเฮาย่างไปตามตลาด เออเขาย่างมาตำเฮาหัวด่วนนั่นแหละ ด่วนไปซื่อๆได้อยู่บ่ หรือหันมาตาขวางใส่เขาใจมันถึงแล้วเด้อยากว่าล่ะ <laughs> ตาขวางใส่เขานั่นน่ะ เออเฮ็ดได้หรือยังแบบนี้ บ่ <laughs> ก็ต้อง อย่างนี่แหละจังว่ามันมีทุกอย่างนั่นแหละแต่ว่ามันบ่มีในเฮา มันเห็นทุกอย่าง แต่ว่าเฮาบ่เห็นให้มันเป็นนั่นเป็นนี่จังซั่นจังซี่ อุ้ยเว้ายากคือหยังภาษานี่ ภาษาบ่มีหยังนี่ ยายเกี่ยว เวลา เขาขี่รถปาดหน้าหรือว่าเห็นหน้าคนที่เคยสูนเคยซังมาก่อนยังสูนอยู่บ่ซุมื้อนี้
บ่
โอ้ คือทำท่าคือแท้น้อ <laughs> ทำท่าซื่อๆเด้นั่นน่ะจักว่า
จากซื่อๆก็บ่ได้ฝันให้คนเลย
<laughs> เอ้าใครตัวกูบ่ขับเหยียบคอมันเห็นบ่จื่อได้อยู่บ่ สูนบ่ล่ะ ก็จังซั่นแหละ <coughs> นั่นแหละ พยายามละ รู้โทษของมัน รู้โทษดูเข้าดูโทษดูเข้าดูเข้ามันก็ค่อยละของมันเองน่ะถ้ารู้โทษเห็นโทษแล้วมันก็ มันก็มันก็บ่คิดเท่านั้น คิดก็คิดเรื่องโทษมันบ่แม่นคิดสิเอาโทษ โทษของมันโทษของไผโทษของมันเฮาเองนี่เด้มัน กูสูนยามใดกูไปนรกยามนั้นเด้ โทษน่ะแต่ตัวนี้ต่างหากเด้ เวลาเฮาโกรธโมโหให้ผู้นั้นผู้นี้นั่นน่ะบ่แม่นว่าเขาสิไปนรกคือเฮาสาปแช่งคือเฮา อยากให้เขาเป็นเจ้าของได้เป็นเองจังว่าล่ะ <laughs> เฮ็ดยากคือดอกอันตัวนี้ เออให้มันทันในขณะปัจจุบันนั่นแหละ ตอนนี้มันบ่สูญแล้วมันผ่านมาแล้วก็มันได้ฟังมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ
มันลืมก่อน
ฮะ
มันลืมคุณพ่อ
เออเว้ามาอีกก็คิดพ้อบัดนี้เนาะ เออบัดนี้คิดพ้อแล้วก็บ่ได้คิดหยังเนาะ เออ บัดนี้หาหามันไปเป็นอีกเด้ <laughs>
คือสิสูงคือเก่า
แน่ก็จังซั่นแล้วโอ้ยเว้าอยู่เดียวดี <laughs> ก็สิสูนคือเก่าจั่งใดมันสูนแล้วตีปากมันโลดไปหยังซั่น <laughs> บ่ได้สูนตีหังโมโหวางขึ้น <laughs> แล้วพยายามให้มันทัน ทันใน แรงกระทบปัจจุบันนั่นแหละเขาเอาตัวปัจจุบันนี่แหละ เออธรรมะบ่แม่นใช้ในจินตนาการเด้ความรู้มันสิมีมากปานใดก็สร้างบ่ได้เอาไปใช้โดยจินตนาการเด้ เออ คืออ่านมาได้จำมาได้คิดหาเหตุผลมันลงตัวได้ แต่ว่าของจริงสมมุติว่าการระงับความโกรธแบบนั้นแบบนี้อ่านมาแล้วเนาะเออเนี่ยอ่านมาบอกผู้อื่นได้แต่ว่าบาดเขาขัดแย้งกันมาหุ้ยอ่านมาหลายๆจักเฮ็ดได้หรือบ่เฮ็ดได้ อารมณ์ความรู้สึกเจ้าของมันสิสูนฟึบขึ้นมาเด้ เออมึงสิเก่งคำใดมึงฮู้ส่ำกูบ่เขาว่าเด้เนาะ เออ เข้าใจบ่พญายศิลป์มึงฮู้ส่ำกูบ่เดี๋ยวนี้เนาะ เออมันสูนแล้วเด้ <laughs> พี่ความรู้สึกมันร้อนวูบวาบขึ้นมาในในใจในกายแบบนี้มันธรรมดาเด้ <coughs> ความบ่พอใจวูบขึ้นมาโลดแล้ว ว่าเขาบ่ฟังความเจ้าของว่าแม่นหยังดอก แล้วมันสูนโมโห <laughs> เออว่าแม่นจื้อจำเอาไว้ความรู้แม่นสิมากมาย หรือการความคิดทั้งหลายที่คิดดีเพียงใดก็ตามแต่ว่าเอามาใส่ในชีวิตจริงในความรู้ในความคิดดีอันนั้นบ่อาจ สิมีผลอิหยังเลย ดีบ่ดีเป็นโทษแก่ตนเองเพราะว่ามันจะเอาไปข่มเหงผู้อื่นข่มเหงทั้ง วาทกรรมนั่นแหละ ข่มเหงทั้งนั้น ก็อยากเอาชนะทั้งใจอยากเอาชนะทั้งความคิดเห็นนั่นเอง นั่นแหละ <coughs> มันต้อง เกิดขึ้นกับปัจจุบันมันจึงสิเป็นธรรมจริง อันนั้นเป็นธรรมจำความรู้จำอ่านหนังสือมาเบิดโลกไปโต้วาทะวาทีทางใดชนะเบิด แต่ความจริงเจ้าของบ่อาจสามารถละความรู้สึกโมโหนั้นได้จักหน่อยหนึ่งเลยบ่ได้มีประโยชน์อันนั้นมีแต่โทษโทษเพราะว่าโทษมันจะเอาไปเทียบ เออผู้รู้ทั้งหลายมันสิมักเทียบเด้ เออถ้าเฮาเว้าไปจังซั่นจังซี่อันนี้ไม่ตรงตามพุทธวจนะเนี่ย นักรู้ทั้งหลายนี่มักเทียบเด้ เออมันสิเป็นจังซี่ พูดไม่ถูกกล่าวไม่จริงถ้าถ้าถูกใจตรงกับคำเพิ่นยึดไว้ถูกต้องที่สุดเลยเขาว่าเด้ เบิ่งดูนั่นน่ะ ถูกหม้องใดเดี๋ยวนี้ถูกใจเจ้าของหั่นบ่จักว่า ถูกต้องตามสิ่งที่เรายึดเอาไว้ตามความคิดเห็นของเจ้าของยึดเอาไว้แล้ว ยึดเอาไว้เพราะว่าได้ยินได้ฟังจากคำอาจารย์นั้นคำอาจารย์นี้นะ แหละ ส่วนมากผู้รู้มันสิเป็นจังซั่นแหละ ผู้รู้มันสิเทียบ ตัดสินอันนี้ถูกอันนี้ผิด อันนี้พูดคำหยาบอันนี้ พูดคำลามกจากนั่นผู้รู้เป็นซั่น มันสิเทียบว่าผู้นั้นผิดผู้นั้นถูกบอกบ่ม่วน <laughs> เป็นจังซั่นแหละ คือบ่ต้องรู้อิหยังดอกเนาะ ถ้ารู้แล้วมันสิมีอารมณ์ <laughs> มีอารมณ์ความรู้สึก <coughs> ผู้รู้จริงๆนั่นน่ะเขารู้ซื่อๆ <laughs> รู้เฉยๆจากว่ารู้เฉยๆเห็นซื่อๆรู้ซื่อๆนะบ่ต้องไปปรุงแต่งในความ จะให้ผู้นั้นเป็นจังซั่นผู้นี้เป็นจังซี่แม้กระทั่งตัวเองเป็นนั่นแหละเบิดทุกอย่าง <coughs> มันลืมคำถามแล้วล่ะว่าสิตอบอิหยังแน่ล่ะลืมละ ถามไหม <laughs> เอาพ่อเมื่อ
สาธุ